นี่เป็นครั้งแรกเลยป้าที่รายการเราเอามาสตู
ครั้งแรก ครั้งแรก
แขกรับเชิญแรกครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจมากค่ะ
โอ้ของจริง
วันนี้แอดจิ๋วต้องรับภารกิจใหญ่ดูแลแขกรับเชิญพิเศษที่สุดของวันนี้ เป็นแขกรับเชิญที่ใหญ่มากที่สุดตั้งแต่ซูเปอร์จิ๋วมีรายการมา ซึ่งห้ามขาดตกบกพร่องเด็ดขาด เรามาจับตาดูกันว่าภารกิจสำคัญและยิ่งใหญ่ขนาดนี้แอดจิ๋วจะรอดหรือร่วงจ้า
จ้าแอดจิ๋วกำลังจะไปทำความรู้จักนะจ๊ะกับน้อง
ไอ้เต้าทำงานมาที่นี่ไม่เคยเห็นช้างครั้งแรกเลย
เออ
น้องหันตูดให้เราอ่ะ
แกดูแปลกๆนะแกขาสั่นหรือเปล่าแปลกๆนะ
ไม่นะไม่ได้ขาสั่นฮัลโหลดารา
เอ้ยไอ้เต้า ไอ้น่ารักจังเลย
พลายราชาบุรีครับ
พลายราชาบุรี
ก็เป็นช้างประจำจังหวัดราชบุรี
อ๋อช้างประจำจังหวัดราชบุรีสวัสดีครับ สวัสดีเราชื่อแอดจิ๋ว สวัสดีจ้าขอเสียงหน่อยได้ไหม
อุ้ย อุ้ยแกแกสั่งเขาได้ว่ะ เออ
อร่อยไหมลูก วันนี้เราจะดูแลแกเองนะ โอเคไหม
โอเค
โอ้ ฉัน โอ้ ฉันเขารักฉันที่สุดในโลก วันนี้มาออกทีวีครั้งแรกเปล่า เก่งๆมาก ตื่นเต้นไหมจ๊ะ ตื่นเต้นไหม ว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไร เฮ้ย
แกเขาชอบเต้นหรือเปล่าเออ เออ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  ไอ้เต้าท่อง twerk เปล่าเต้า เออเออ
เดี๋ยวเราต้องให้รางวัลน้องสักหน่อย มาลูกมา
เออ เขากำลังจะพาน้องไปอาบน้ำ
ว่า ไปด้วยแล้วเราจะต้องเป็นพี่เลี้ยงและเพื่อนรักของเขาวันนี้
เออ ใช่ไป
Let's go
อืม
จะมีสักกี่คนที่มีโอกาสได้อาบน้ำให้เขา
เออ
ช้างประจำจังหวัดราชบุรีแก
ไป
แล้วเดี๋ยวฉันต้องอาบน้ำกับเขาปะเนี่ย นะคะเราต้องเสริมสวยให้เพื่อนรักเราก่อนนี่
เอ อ เริ่มเลย คนเออ
นี่คืออาบได้เลยเหรอคะ อาบได้เลย ไปร้อนใช่ไหม Let's go
สนุกไหมแก เขาหิวน้ำหรือเปล่า
เฮ้ย เพิ่งเห็นว่ามันกินน้ำแบบนี้ ฉ่ำและอิ่มแล้ว
แกเห็นสิ่งนี้ไหม
เฮ้ย กินแล้วก็ต้องถ่าย
ไม่เคี้ยวนะลูก
เคี่ยวสายยางแกอย่าพ่นออกมานะ
ดูน้ำ
สบายไหมอืมฟินจัดจริงนี่ อยากอาบอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะตอนนี้แอดเหงื่อแตกหมดแล้วค่ะแอดตื่นเต้น
ขอน้ำไม่แอด
ค่ะแต่ว่าหนูไม่ต้องพ่นออกมานะ เฮ้อยากแกล้งกันดี ขอมือหน่อยสิ
เอ้ย ช้างเพื่อนแก้ม
อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องไปทำอะไรต่อ ต้องไปตามดูกันนะจ๊ะ สู้ๆนะเพื่อนรักสู้ๆนะ
ครับเร็วขอบคุณครับ ครับอีกเลยเร็ว
เอ้ยเพื่อนเราพร้อมแล้ว จะเข้าไปข้างใน เพื่อนฉันขึ้นบนเวทีแล้วแกดูดิ นั่งท่าสวยด้วยนะ นั่งแบบเรียบร้อยแบบ แบบนี้เลยอ่ะ
เป็นไงบ้างกับการที่แบบช้างมาสตูครั้งแรก
โอ้โห งานช้างช้างของจริง
แขกรับเชิญแรกครั้งแรกกับการมีช้างเป็นไงบ้างคะ
ประทับใจมากค่ะ ความรู้สึกคือดี happy สนุกสนาน
เพื่อนเราแสดงชุดใหญ่มากตอนนี้เพื่อนเรา น้องได้ทำการฉี่ๆแล้วก็น้องทำการ แบบปล่อยหนักแล้วก็ปล่อยเบาในทีเลย ตอนนี้ทีมงานเราว้าวุ่นมากค่ะ โอเค
อันนี้เรียกงานช้างของจริงไหมคะ
ใช่ครับงานช้างมากเลยครับ ไม่ธรรมดา
ขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะ
อะไรนะ
เพื่อนหนู
อ๋อเพื่อนนี่เพื่อนเราเหรอ
เพื่อนหนูวันนี้มาในคอนเซ็ปต์ช้างเพื่อน
แอดจิ๋วสู้เขา
เพื่อนเราน่าเอ็นดูไหม
โอเค โอเค
ค่ะลูกหนู
โอเค
ได้
แก ไปไหนอ่ะ
เอาของขวัญไม่ให้เพื่อนเราก่อน
มีพี่ส้มถือกล้วยมาให้
เพื่อนแป๊บนึงนะเพื่อน เราแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเราไปดังนิดนึงแต่เพื่อนเราแป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนได้กิน มาแล้วจ้าเพื่อนรัก เพื่อนอิ่มยังอ่ะเพื่อนกินก่อนก็ได้ เพื่อนอยากกินกล้วยหรือเปล่าคะ โยกหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนโมโห รางวัลของคนช่างฝัน แกกินไปเลย เพื่อนของฉันเก่งที่สุดวันนี้เอาไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนโอเคไหม เฮ้ยเขาทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ฉันนี้วันนี้ฉันพร้อมเหมือนกันนะ
เออ
ตอนแรกเราว่าตอนแรกเราว่าเราจะพาเขาไปเดินเล่นแต่เราว่าเราเต้นกับเขาคลายเครียดดีกว่าไหนเรา twerk สิ
เออ
บึ้จะบึ้เร็ว เฮ้ยอารมณ์ดีจัง โอเค พาเพื่อนไปเดินเล่นแล้วกัน
มาเร็ว รู้เรื่อง
โอเคลูกเพื่อนรัก แกกลับบ้านดีๆนะเพื่อนรักแล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนรักโอ้ยแกก็จะตะกตีโอ้ยเฮ้ยแกก็ตะกตีเลย อุ้ย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ เบื้องหลังสุดป่วนของทีมงานแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ